ถ้ามีโอกาสได้พูดความในใจกับใครสักคน อยากพูดอะไร และอยากบอกใครเป็นพิเศษหรือเปล่า ยกเว้น FC ยกเว้นพ่อแม่ ยกเว้นพี่สิยกเว้นทุกอย่าง
เอาถ้ายกเว้นทุกอย่างก็บอกใครไม่ได้แล้วนะ
เหลือกูคนเดียวเนี่ย
ยก
เออ
อ่ะ ไอ้แก๊ป
ใช่
วางไหนวางไหนนี่คำถามนี้
ยกเว้นน้องๆด้วย
อ่า
อืม
เอาถ้าพี่อยากบอก
ไม่ต้องบอกกูไม่อยาก
โจก็ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ได้
เอาบอกบอกแค่ป้าพีก็ไม่ได้เหรอครับ
ไม่กูไม่อยากได้อะไรเลยโจเราไปอยู่ของเรา
ไม่ได้ไม่ได้
โลกของเราก็มี
โอ้โหโอเค
อ่า
เหลืออ่าบอกก้อนคำ
เราจะถือทั่วโลกได้หน่อยจังหน่อย
โอเค
อ่าอ่าอ่าเอาจริง ๆ จริงๆเลยพูดจริง ๆ ไม่ต้องต่อหน้าเพื่อนเคยพูดแล้วก็ไม่ต้องพูด
ให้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 ผมบอกคุณนุกธนดลใช่ไหม
อ่า
พูดไปเลยพี่ ถ้าหลุดก็ให้มันหลุดไป
หยุด ไอ้โจไม่ได้อยู่พักพี่เลยวันนี้
เอ้า สมมติว่ามีคุณมีวันร้ายๆเนี่ย แล้วคุณมาเจอเขาอ่ะสมมติว่าคุณโดนดราม่าคุณมาเจอเขาเนี่ยคุณมีความรู้สึกยังไง
ครับผม
อยากกอด
อ่ะสำหรับคุณนุกธนดล
เอออันอันนี้แสดงว่าคุณอยากอยากจะมอบให้ผมใช่ไหมเออ
เอ้า ก็คุณไม่ข้อยกเว้นทั้งหมดไม่ใช่เหรอ
เอาเอาเอาโอ้ยขยับปากนี่ล่ะอยู่ซื้อปังปังซื้ออ่ะ
โอเค
เป็นเขินซะแล้ว
สำหรับนุกธนดลคือ my safe zone อ่า คือเป็นคนที่สามารถพูดได้ทุกๆเรื่อง เพราะว่า my safe zone ก็คือ
บักโจว่าหูจักไม่สิบต้น
มึงแปลด้วยสิในวงเล็บ safe zone ในวงเล็บ
อ่าคนที่พร้อมที่จะระบายทุกอย่าง
อธิบายแล้วก็ปิดวงเล็บปิด
คนที่พร้อมที่จะอยู่ในอ้อมกอด
เอา
คนที่พร้อมที่จะ
ไม่ใจอ้อม
อ่ะ
อ่า ก็คือคนที่สามารถพูดได้ทุกเรื่อง ไม่ว่าวันนี้เราจะเจอดราม่ามามากแค่ไหน ไม่ว่าเราจะเสียใจเรื่องอะไร ก็ยังจะมีเพื่อนคนนี้ หรือว่าเพื่อนคนนี้คอยรับฟัง อ่า ครับผมสำหรับปายเขาคือ safe zone ครับผม ขอบคุณครับ
safe zone
สุดยอดพี่
อะไรวะ